เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Epsilon กันนะ แต่ก่อนอื่นก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอ็มโคเนเมนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
ถ้าให้พูดถึงเกม Tower Defense ที่ดีที่สุดอย่างนั้นนะเหรอ มันก็คงจะหนีไม่พ้น Anime World Tower Defense ไม่ก็คงจะเป็น Demon Slayer Tower Defense นั่นแหละ
挙式。紫。
เย่ ก็ต่อจากคลิปจอห์นสมิธเลยนะ Epsilon ชื่อแม่งเรียกโคตรยากเลยอะไรก็ไม่รู้นะ เออ มาไหนดูหน่อยดิ stat ของ Epsilon นะ นี่ เออ Epsilon นะ ซึ่งเราไม่รู้นะว่าไอ Epsilon เนี่ยในเรื่องมันเป็นตัวมีมหรือเปล่านะ เพราะว่าชื่ออะตอนที่เราได้ตัวละครมา มันบอกว่าเป็นตัวละครที่ดีที่สุดนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่ตัวมีมหรือเปล่านะ เออ โดย stat พี่แกก่อน Evo เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ มีค่า category leader เป็น Artist นะ ก็จะบวก damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ลบ เอส พี เอ ไปอีก ห้า นะ วางสุดๆได้ที่ สี่ ตัว Hidden Power เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเนาะ เป็นตัวละครธาตุสีม่วงนะ หรือว่า Purple นั่นเองนะ เป็นตัวละครระดับ ยู อาร์ มี Passive เป็น Bleeding นะ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทำ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ครั้งทุก สิบแปด วิ แล้วก็ cancel ตัวละครที่ heal เนาะ เป็น class DoT นะ แล้วก็เป็นตัว ground หรือว่ายืนพื้นนั่นเองนะ ซึ่ง เจ้าอะไรนะ Epsilon เนี่ย เป็นตัวละครที่สามารถหาได้จากใน Secret Dimension ด่าน Shadow Realm นะ แต่ว่าเป็น Shadow Realm ระดับธรรมดานะ เป็นโอกาสออก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์เนาะ ใน อี เอ็กซ์ มัน มันมีนี่หว่า จำผิดอันนั้นมัน Rose นี่หว่า เออ อันนั้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ ส่วนนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์หรือว่าจะไปหาจาก Shadow Realm ที่แลกของเนี่ย เออ ได้เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยววิ่งไปก่อน อ่า นี่ก็จะเป็นโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองเนาะ ก็จะน้อยกว่าลงด่านนั่นเองนะ เออ ก็นั่นแหละ stat คร่าวๆของเจ้า Epsilon ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าเนาะว่าร่างแรกจะเป็นยังไงนะ แล้วค่อยไปทำการ Evo แล้วกันเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้า Epsilon เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้าง แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยเราไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเคนะ โมเดลของพี่แกก็จะเป็นประมาณนี้นะ ขอพูดไว้ตรงนี้เลย คือไออัปเดต Shadow Realm เนี่ยบอกเลยว่าโมเดลตัวละครไหนที่มีเสื้อผ้าประมาณนี้บอกเลยว่ามันเป็นโมเดลที่โคตรเชี่ยเลยนะเออแต่เราก็โทษเกมไม่ได้นะ เพราะว่าเราไปดูของจริงมา มันก็ประมาณนี้จริงๆว่ะเราก็ไม่เข้าใจนะว่าไอคนทำอนิเมะเนี่ยมันจะทำให้ชุดตัวละครมันรกทำไมนะเออไอตัวเอกเนี่ยแม่งก็เท่เท่ไอตัวพระลงพระรองไม่แน่ใจว่าไอพวกนี้พระรองหรือเปล่านะชุดแม่งโคตรเชี่ยเลยนะเออ ก็โดยรวมโมเดลก็เป็นประมาณนี้นะ เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะสำหรับอีเวนต์ Shadow Realm คือเสื้อผ้ามันไม่เท่เลยนะเออ ก็ไปดูเรื่องการโจมตีดีกว่าเนาะโอเคนะ ค่าวางอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะก็ วางเลย สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพันสี่สิบ เนาะแล้วก็ S ระยะเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า วินะ วางขั้นแรกก็ตีแบบ Circle ตีพื้นดินไม่ตีแอร์แล้วก็มี passive เป็น Rising Vortex นั่นเองนะ โอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำ damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ หก ครั้งทุก หก วิ และจะ stun มอนทุก ศูนย์จุดห้า วิ เออ Second เออ จะทำให้แบบกึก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 อะเออ ประมาณนั้น แล้วก็เมื่อ unit นี้โจมตีใส่อ่า enemy ที่ติด paralysis จะทำการระเบิด ทุกตัวละครมั้ง แล้วก็ทำให้ paralysis เออ จะทำให้มันระเบิดอะเออ อะไรประมาณนั้นแหละ เออ เดี๋ยวดูการโจมตีสิ อ่ะ ก็จะเป็นการตวัดดาบไปเนาะ แล้วก็จะมีเป็นสายฟ้าพุ่งลงมาใส่นะ เออทำ damage กี่ hit ดูแค่ damage สีขาวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ประมาณห้าฮิตเนาะ เออ ตวัดดาบไปแล้วก็มีสายฟ้าพุ่งลงมาทำ damage ห้าฮิตนะเดี๋ยวดูแอนิเมชันสิ ก็แค่ตวัดดาบเฉยๆนะ ไม่มีอะไร อัพต่อเลย ปึ๊บปึ๊บ โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยที่ท่าว่า Circle Attack นะ ก็ตีแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้า นะ บวกระยะไปอีก ยี่สิบ บวก เอส พี เอ ไปอีก ศูนย์จุดเก้าห้า นะ น่าจะตีประมาณ ห้า วิกว่าๆ ไม่ ห้า ก็ หก วินะ ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ สี่พัน นะ ก็เดี๋ยว อัพเลย โอเค ก็ Circle จะใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็จะตีแอร์แล้วเนาะ แล้วก็จะเปลี่ยน passive เป็น Bleeding นั่นเองนะ เดี๋ยวดูซิ อ่ะ ก็จะเป็นการกระโดดเข้าไปฟันมอนนะ โอ้ แต่เสียงกระโดดเหมือน bamboo hit เลยอะ เนี่ย เหมือนเสียงที่โหลดได้ตาม YouTube อะ เออ <laughs> ไหนดูดิทำได้ไปกี่ฮิต อ่ะทำ damage hit เดียวเนาะ ก็เป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีมอนนะ ฟันมอนแล้วก็จะมีแบบเหมือนไปเคลื่อนดาบแล้วก็มีเลือดไหลประมาณนั้นนะ เออ แต่ติดใจเรื่อง sound มาก เนี่ย เหมือน sound ที่โหลดได้จาก YouTube เลยอ่ะ เออ ก็อัพต่อดีกว่าเนาะ เจ็ดพัน หมื่นสอง โอเค อัพตันแล้วก็มีแค่สองท่าเองนะ โดย damage อัพตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยสิบ เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหกเก้า วิ อัพตันก็ตีเป็นแบบ Circle เนาะ ตีพื้น เอ้ย ตีแอร์ด้วย ตีพื้นอะไรล่ะ แล้วก็มี passive เป็น Bleeding นะ โอเคนะ พอเรา buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบ หกสิบ สี่ ยี่สิบ อะไรล่ะ แล้วก็ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบหกนะ เอส พี เอ ก็เท่าเดิมนะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Epsilon ร่างแรกนะ เดี๋ยวเราไปทำการ อีโว แล้วกันนะว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมนอกจาก passive กับ ก็ passive อย่างเดียวนะ เออ passive กับออร่า เออ ประมาณนี้ไปดูกันดีกว่าเนาะ ก็โอเคนะ เราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะว่าสำหรับเจ้า Epsilon เนี่ยหลังจากที่เราทำการ อีโว ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวไปดูเรื่องของโมเดลกันก่อนแล้วกันเนาะ โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ๊แกก็เป็นประมาณนี้นะ เหมือนที่เปลี่ยนอ่ะจะเป็นเรื่องของท่ายืนเนาะแล้วก็อาวุธที่แกถือนะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยแกถือดาบอันเล็กกระปิดเดียวเองนะ แต่ว่าร่างนี้เนี่ยแกถือเป็นขวานไม่ใช่ขวานเคียวเออเคียวที่เหมือนพินมั้งเพราะมันมีสายด้วยนะเออก็ยังดียังดีที่โมเดลมันมีการเปลี่ยนแปลงนะเออก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ เดี๋ยวมาดูการโจมตีของพี่แกดีกว่าเนาะก็สำหรับค่าวางเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะ ก็เดี๋ยววางเลย สำหรับ damage ต้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ระยะในที่ เจ็ดสิบ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า วินะ วางขั้นแรกเนี่ยก็ตีเป็นแบบ Circle ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์ แล้วก็มี passive เป็น Music นั่นเองเนาะ ก็เราจะไม่เจาะลึกของ passive นี้ละกัน เพราะว่าละเอียดยิบย่อยมันเยอะนะ ก็เดี๋ยวไปดูในคลิปมากรองเอาละกันเนาะ ไม่งั้นก็ไปอ่านเองใน Discord นะฮะ เออ แล้วก็หลังจากทำการ Evo แล้วเนี่ยก็จะมีวงเล็บท้ายชื่อเป็น Slice นั่นเองนะ หรือว่าเคียวนั่นเองเนาะ แล้วก็จะวางสุดๆได้ที่ สอง ตัว มีค่า category leader เป็น Artist ก็จะบวก damage เป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบ เอส พี เอ ไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ไหนดูการโจมตีหน่อยซิเหมือนจะเปลี่ยนนะ อ่ะ เหมือนจะเป็นการฟันเคียวไปข้างหน้าเนาะ แล้วก็จะมีเป็นคลื่นเคียวพุ่งไปใส่มอนนะ แล้วก็ทำ damage หนึ่งฮิตนั่นเองนะ ปึ๊บ ประมาณนั้น ก็ยังดีแอนิเมชันเปลี่ยนนะ เออ อันนี้คือน่าประทับใจอยู่นะ ถึงแอนิเมชันพี่แกจะเหมือนเป็นการเอาจอบขุดก็เถอะนะ เออ เนี่ยทำ damage หนึ่งฮิตเนาะ พันเก้า สามพัน โอเคนะ ข้อต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า Second Attack นะ ก็ตีเป็นแบบ Circle ก็จะบวก damage เป็น สองหมื่นสามร้อยสามสิบเก้า นะ บวกระยะไปอีกสิบ ลบ เอส พี เอ ไปอีก ศูนย์จุดเก้าห้า นะ ตีประมาณ สาม วิกว่าๆนะ แล้วก็ใช้เงินอัพอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะ ก็เดี๋ยวอัพเลย โอเค วงจะใหญ่ขึ้นมาเนาะ แล้วยังไม่ตีแอร์นะ แล้วก็ตีอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด วินะ ไหนดูซิ อ่ะ ก็ท่าคล้ายๆเดิมเนาะ แต่คราวนี้จะเป็นการกระโดดเนาะ กระโดดฟันนะ เออ ทำ damage แค่ฮิตเดียวนะ อืม ใช่ น่าจะฮิตเดียวแหละ เพราะมัน one shot อ่ะ ฮิตเดียวเนาะ แล้วก็ซาวเนี่ย มันท่าแบบ ซาวใน YouTube อีกแล้วอ่ะ เออ เสียงเดิมเลยนะ ไอ้ห่า แล้วก็ถ้าสมมติว่าในเรื่องเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องขออภัยจริงๆนะ แต่มันฟังเหมือนเสียงใน YouTube มากเลยนะ เออ ไปอัพต่อดีกว่า ท่านี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ สี่พัน ห้าพัน โอเคนะ ค่าต่อไปเนี่ยชื่อท่าว่า ท่าที่สามอ่ะ เออ Third Attack นะ ที่เป็นแบบลาย ก็จะบวก damage เป็น สี่หมื่นหกร้อยเจ็ดสิบแปด นะ บวกระยะไปอีกสิบ ลด เอส พี เอ ไปอีก ศูนย์จุดสี่แปด นะ ก็จะตีอยู่ที่ประมาณ ก็น่าจะสามวิมั้ง ไม่น่าจะสองหรอก แล้วก็ใช้เงินอัพไปที่ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะ ก็อัพเลย โอเค สามจุดสามสอง นะ อ่ะ แอนิเมชันของพี่แกเนี่ยก็จะเป็นการพุ่งเข้าไปสับมอนนะ แล้วก็สไลด์กลับมานะ กลายเป็นว่าท่านี้โคตร smooth เลย ดูนะ พอมันมันวิ่งกลับมาแล้วใช่ไหมมันก็จะหันตัวทีหนึ่งใช่ป่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้นะ ปึ๊บ นี่ เนี่ย คือมันต่อเนื่องมากเลยเว้ย มันไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหายตัวไปหายตัวมาเนี่ย แต่มันเป็นแบบพุ่งไปพุ่งกลับอะแล้วมันแบบ smooth มากเลยอะบ้าน่ะ กลายเป็นว่าตัวนี้แอนิเมชัน smooth เฉยนะ เออทำได้ไม่กี่ฮิตสิ หนึ่ง สอง สาม อ่ะทำ damage สาม hit นะ เออแอนิเมชันมัน smooth มากเลยอะแบบแบบไปแล้วก็กลับมาที่เดิมเนี่ย แล้วไปอีกทีหนึ่งโอ้ มัน smooth ดีนะ เออ ประมาณนี้ ค่าต่อไป หมื่นสอง หมื่นห้า โอเค โดย damage อัพตันของเจ้า Epsilon เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ เนาะ ระยะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามสอง นะ อัพตันก็ตีเป็นแบบลายนะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะ มี passive เป็น music นั่นเองนะ โอเคนะ พอเรา buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบ เนาะ ส่วนระยะเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก เอส พี เอ ก็สามวิกว่าๆเท่าเดิมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้า Epsilon นะ บอกไว้ก่อนเลยตอนแรกเราคิดว่าเราด้อยค่า Epsilon มากเลยนะตอนแรกอะแต่ไม่คิดว่าแอนิเมชันกับอะไรประมาณนี้มันจะดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะ เออ บางเรื่องเนี่ยดูแค่ภายนอกไม่ได้จริงๆนะ ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้า Epsilon นะ ก็อย่างที่บอกไปนะ เป็นตัวที่คาดไม่ถึงจริงๆนะ เพราะตอนแรกเราไม่คิดว่าพี่แกจะเฟี้ยวขนาดนั้นนะ แต่ติดแค่เรื่องของโมเดลนะ โมเดลมันอะไรก็ไม่รู้ เออ แต่เราจะโทษคนทำก็ไม่ได้นะ เพราะว่าไปดูมาจริงๆมันก็ประมาณนี้นะ เออ แต่ว่ามันก็ถือว่าเก่งอยู่นะสำหรับเจ้า Epsilon นะ แล้วก็เรื่องนึงที่คาใจเลยคือ มันใช่ skin เดียวกับมากะหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่า skin มันเหมือนมากะเลยอะ มากะมันชื่อในเกมว่าอะไรวะจำไม่ได้ อ่า มันเป็นตัว เอส อาร์ มันเป็นตัว เอส อาร์ เอส อาร์ ธาตุ ธาตุสีแดง อ่านี่ เนี่ย ใช่ skin นี้หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ตัวเดียวกันปะเนี่ย ไม่รู้ แต่มันคุ้นๆนะ เออ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้า Epsilon นะ เดี๋ยวไว้เจอคลิปหน้าละกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไร แต่จริงๆก็เป็นไอโรสนั่นแหละ เออ เดี๋ยวอ่านต่อเลย ไป